สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อน้องแอมค่ะ วันนี้นะคะ แอมก็จะพาทุกคนนะคะได้มารู้จักกับโครงการใหม่ของเราค่ะ โครงการบ้านกาญจนดิษฐ์นั่นเองนะคะ ที่เป็นเฟสใหม่ ที่จะเปิดให้ทุกคนเนี่ยได้มาจองแล้วก็มาอยู่อาศัยกับเราในที่นี้แล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็พิเศษมากๆอีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยได้เชิญนะคะ ลูกบ้านของเราที่ได้มีการจองเฟสใหม่เรียบร้อยแล้วมาพูดคุยกันนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกซื้อเลือกมาอยู่กับเราที่หมู่บ้านกาญจนดิษฐ์กันค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่เขาก็พร้อมกันแล้วนะคะ ขอต้อนรับเลยพี่เล็กกันเลยค่ะ แหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำยิ่งใหญ่เหมือนรายการโชว์เนาะพี่เล็กเนาะ
ยิ่งใหญ่มาก
เลยเราพูดคุยกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าปกติแล้วเนี่ยพี่อ่ะมีในใจก่อนว่าเอ้ยอยากได้บ้านแบบไหน ถูกไหมเดี๋ยวทำไมเราถึงต้องเลือกซื้อบ้านที่นี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะปกติชอบบ้านแบบไหนก่อน
ค่ะใช่ คือ ใจพี่อยากได้บ้านเดี่ยวเนาะก็พอเห็นที่นี่บอกว่าจะมีบ้านเดี่ยวกำลังขึ้นโครงการใหม่ก็เลยติดต่อมาเลยพอดีส่วนตัวเลี้ยงแมวด้วยแล้วก็อยากให้มีบริเวณนิดนึงให้เขาวิ่งเล่นอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ใช่ไหมคะมีบริเวณบ้านให้เราได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะ
ใช่ที่ชอบอยู่บ้าน ไม่ชอบเที่ยวก็อยากได้ที่ที่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราแบบทำกิจกรรมวันหยุดได้ปลูกผักอะไร
ชอบแบบเงียบสงบไหม
เรื่อยเปื่อยได้อะไรเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบบ้านเดี่ยวแล้วมีอะไรอีกที่พี่แบบในการตัดสินใจเลือกซื้อบ้าน
ทำเลค่ะ
ทำเลอ่ะ
ใช่
ซึ่งพี่ชอบทำเลแบบไหน
พี่บังเอิญทำงานแถวนี้ก็เลยแบบ หาที่ที่ใกล้ที่ทำงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันคืออยู่ใกล้โรงพยาบาลก็เดินไปเลยได้ถึง
หรือข้ามกำแพงไปเลย อยู่ใกล้ๆตรงนี้กันเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งติดถนนใหญ่ด้วยสุราษฎร์นค่รนะคะ
<laughs> ค่ะใช่ ใช ใช่ค่ะ
ซึ่งใครอยากจะไปเที่ยวหรือเข้าเมืองก็ใกล้ๆเลยแค่15 นาทีเท่านั้น
Every time I run away, the thought of you will always find me. Things will never be the same. Can't move on, but I'm still trying.
อันนี้จะเป็นของโซนเก่านะคะ ก็มีอาศัยอยู่หลายคนเลยนะคะ แล้วก็นี่เฟสใหม่ของเราก็จะอยู่ข้างหลังนี้ อยากจะบอกว่าที่ชื่นชอบเลยคือมีความโปร่ง ลมโกรกสบายมาก แล้วก็วันนี้เราก็จะให้พี่เล็กเนี่ย มาติดตามเขาเรียกว่ามาดูใช้งาน มาเป็นวิศวกร
วันนี้มาตรวจงาน
มาตรวจงานนะคะ มาดูว่า เอ้ย ว่ามีการลงเสาเข็ม ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทำไมพี่เล็กถึง อยากมาดูกระบวนการสร้างบ้านของเราขั้นตอนในการทำ
อ๋อเพราะว่า เพื่อให้มั่นใจว่าพวกวัสดุที่ใช้อะไรแบบนี้มันได้มาตรฐานแล้วก็วิธีการทำงานของช่างอะไรแบบนี้ก็คือได้ตามสเปค
เดี๋ยวเราเดิน
ที่เขา confirm อะเนาะเราก็ต้องมาตรวจนิดนึงทุกขั้นตอนนะคะเพราะเหมือนแบบที่ไปดูตามโซเชียลอะไรแบบเนี้ยมันจะเห็นว่า เอ้ยบ้านมันมีปัญหาทีหลังบ้านทรุดนู่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิดว่าถึงขั้นตอนนั้นน่ะถ้าเรามาแก้เราต้องใช้เงินอีกเยอะ
อืม
แล้วมันก็วุ่นวายเพราะเราเข้าอยู่แล้วนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มาดูตั้งแต่แรกถ้าเราอยู่ใกล้ๆไงก็ขับผ่านแล้วเนี่ยเข้ามาดูไงว่าเออ
ใช่
process แต่ละ process เนี่ยเขาทำยังไง
ก็คือพูดง่ายๆว่าพี่เล็กเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาและหาข้อมูลในโครงสร้างของการสร้างบ้านอ่ะมาพอสมควรเลยแบบเยอะเลยแหละข้อมูลแน่นแล้วก็
ใช่ใช่
คือก็เข้าใจนะบ้านอ่ะคือเราซื้อแล้วเราต้องอยู่ตลอดชีวิตอ่ะเราต้องอยู่ตลอด่ไปอ่ะไม่ใช่ซื้อไปซ่อมไปทรุดอีกบ้านแตกอีกอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็นเหมือนแบบความเชื่อมั่นตั้งแต่แบบเริ่มสร้างเลยนะลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูสเปคงานต่างๆได้เลย
ใช ใช่ ใช่ ค่ะ
ว่า
ใช่
มีความแข็งแรงในอนาคตที่เราจะแบบจะได้อยู่ไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ
Oh, it's a honeymoon. Baby, every day's a honeymoon.
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆด้วยนะคะที่ร่วมอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะกับหมู่บ้านกาญจนดิษฐ์ของเรานั่นเองนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะและคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ได้ชมแล้วอยากจะมาอยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกับเรานะคะก็ยินดีเลยค่ะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้เลยค่ะแหมดูเป็นรายการเลยพี่เล็ก <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้มี การคืบหน้าหรือว่ามาอัปเดตนะหรือว่าพี่เล็กมาอีกมาดูความคืบหน้าของโครงการของเราก็จะ
ค่ะ
นำคุณผู้ชมได้มาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ